สวัสดีค่ะ วันนี้ Little Amelie นะคะ จะมาสอนวิธีการปักสม็อกที่แขนเสื้อนะคะ แทนการเย็บติดยางยืดค่ะ วิธีการง่ายๆเลยก็คืออันนี้เราเย็บแขนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ลายที่เราจะปักเนี่ยเป็นลายสม็อกที่ชื่อว่าลาย rope นะคะ เป็น rope ที่แปลว่าเชือกนั่นเองนะคะ มันจะเหมือนกับการที่เราแบบ เย็บด้นถอยหลังไปเรื่อยๆ แต่ว่าด้นถอยหลังของเราเนี่ยมันจะ มีเว้นช่องว่างนะคะ แต่ละจุดที่เราปักเข้าไปอย่างเงี้ยห่างกันประมาณครึ่งเซนนะคะ อย่างนี้แล้วก็แทงเข็ม ย้อนขึ้นไปแล้วก็ดึงไหมนะคะ ให้มันจับเป็นจีบที่ตัวแขนเสื้อเล็มแขนเสื้อนะคะ แล้วก็จะปักอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ห่างกัน จุดละประมาณแบบครึ่งเซนนะคะ แล้วก็ดึง อย่างนี้จับให้ผ้ามันเป็นจีบนะคะ ดึงนะคะมันจะเป็นการแบบปักถอยหลังไปเรื่อยแบบนี้นะคะ ตะเข็บออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือกไหมที่เราปักเนี่ย เลือกสีที่มันใกล้เคียงกับผ้าที่เราเลือกใช้นะคะ ปักถอยหลังไปทีละครึ่งเซนครึ่งเซนไปเรื่อยๆนะคะ จนผ้ามันก็จะเป็นจีบจากที่มันเป็น แขนเสื้อทรงแขนบินใช่ไหม มันก็จะค่อยๆ โค้งตัวลงเป็นแขนตุ๊กตานะคะ นี่อันนี้ก็คือปักรอบแขนแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าพอลองยืดหยุ่นดูเห็นไหมคะ มันจะเด้งๆได้เหมือนติดยางยืดเลยค่ะ ทำแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนลองเอาไปทำดูนะ